สมองช่วงหัว อวัยวะพวกนี้เนี่ย จากนี่ละไล่ลงมาเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ไล่ลงมาจุดมันจะเป็นส่วนศีรษะ ส่วนอกก็คือใต้เนินเขาเรียกว่าเนิน ใต้เนินโค้งนี่มา ตัดมาเนี่ยเนี่ยแบ่งเคิงมาเนี่ย ฟังส้นลงมาเนี่ยจะเป็นทรวงอก อ่าเป็นส่วนทรวงอก ส่วนช่องท้องก็ใต้เนินลงมาหาตัวเนี้ยสเตปเครื่องส่วนรองเนี่ย
เป็นเป็นช่วงเลย
อ่าอย่างเงี้ยช่วงนี้เนี่ย มันจะเป็นช่วงช่องท้อง นะฮะช่องท้องอ่าพวกแน่นท้องท้องอืดท้องเฟ้อเขาก็จะใช้การกดกันแถวๆนี้มันก็จะรู้สึกดีขึ้นส่วนเชิงกรานก็คือส่วนอวัยวะสืบพันธุ์มันจะอยู่ช่วงเนี้ย ต้นเท้า อ่าบางคน สังเกตดูบางคนถ้าเป็นพวกมดลูกเนี่ย ตกขาว มดลูกมีปัญหามดลูกต่ำมดลูกพวกนี้ผู้หญิงเนี่ยสังเกตดูมันจะบวม บริเวณตะตุ่มอย่างเงี้ยเราไปกดปุ๊บมันจะเจ็บ นะถ้าพวกผู้ชายเนี่ยอยู่พวกต่อมลูกหมากพวกนี้เนี่ยมันจะบวม กดแล้วจะเจ็บ นะครับกดซื่อๆก็เจ็บสะดุ้งนะครับเราก็จะใช้การกดจุดนั้นบ่อยๆอวัยวะมันก็จะดีขึ้น ถ้ากดจุดใดมีปัญหา ก็แสดงว่าอวัยวะส่วนนั้นมันมันตกเป็นโรคมันต้องการบ่งบอกเข้านะครับเขาก็จะกดจุดเจ็บนั้นให้มัน ค่อยๆหายหาย นะครับบางคนเนี่ยจุดเป็นกระเพาะอาหารกดกระเพาะเข้าไปอย่างเงี้ย นะครับก็อย่าไปตกใจเพราะเวลาไปของของหนังคายมาเป็น ก็จะเป็นเลือดเป็นอย่างนี้มันกับโบแมนเพราะว่ามันเป็นรีเฟกของ ของของ
ถ่ายเป็นหมู่
จุดของมันเออใช่นะครับถ่ายมามันก็ขับพิษออกอ่ะเมื่อเราเช็ดขวาเช็ดซ้ายเสร็จนะครับ เราก็มาห่อผ้าที่ขาขวานะครับ
ขาตั้งฝั่งขวา
ลักษณะการห่อเนี่ยเราก็จะห่อเฉียงขึ้น เอาด้านที่มีตะเข็บเอาด้านที่ตะเข็บไปข้างใน เฉียงแนวเนี่ย นะครับอย่างเงี้ย
บ่เป็นบ่เป็นหมู่
นะ ครับปลายนี้ก็ ดึงขึ้นมาประมาณนี้มันบอกให้มันเฉียงแนวเนี่ย เอาปลายเนี่ยมาไปประมาณเกือบถึงขอตัวนี้กับภาพมันงามๆเลย ผ้าผืนเล็ก อ่า ก็
ตีมันใหญ่
อืม
ตีหน่อย
เราก็ได้ห่อหน่อยยูทูบเขาก็สอนหนวดเลยนะครับ อย่างเงี้ยมันบอ
บ่ได้สอนสิแล้ว YouTube มันก็ว่าตัดต่อ
จริงๆครับผ้ามันต้องขนาดใหญ่กว่านี้ผ้าขนหนูขนาดใหญ่มันจะพอดีก็จะห่อมา ด้านนี้ก็พับไปเดี๋ยวครูจะให้ฝึกห่อ ห่อมา แล้วก็ อืมด้ามเล็กก็มาซับมันจะเหมือนถุงเท้าเพื่ออะไรเพื่อ warm นะครับ เพื่อ warm ก็คือเพื่อทำให้เท้ามันอุ่น นะครับอุ่น warm ไว้ก่อนเช็ดสะอาดไปนะครับเสร็จแล้วเรามาทำการนวดที่ขาด้าน ซ้ายนะครับ อ่ะหมอนวดนั่งปุ๊บ อย่างเงี้ยนะครับ เอาวางบนนี้เรานี่หรอไหม วางบนขาเราอ่ะนะครับขั้นตอนที่หนึ่งอ่านให้ครูดู
น้ำมันน้ำมัน
หน้านี้เห็นไหมขั้นตอนที่หนึ่ง อ่านด้วยจะได้เข้าใจจะได้
โอ้
ปั่นข้อเท้าตรงนี้คือบริเวณข้อเท้าเนาะลักษณะการปั่นคือใช้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
อุ้งมือ
อ่าเรียกว่าส้นมือ ส้นอุ้งคือบริเวณนี้ใช้ส้นมือล็อกข้อเท้าไว้ นะแล้วก็สะบัด นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบให้มันสะบัด เพื่อให้มันตรงข้อมันอุ่น เรียกว่าจ่ายความร้อนเข้าข้อให้มันอุ่น นะครับปั่นข้อเท้าต่อไปคือ
ปั่นปลายเท้า
ปั่นปลายเท้าคือช่วงนี้นะครับนั่ง ก็ใช้บริเวณเนินนิ้วเราเนี่ยจับสะบัดอย่างนี้ หนึ่ง สอง สามสี่ ห้า
เออเอออาจารย์
หก เจ็ด แปดเก้า สิบอ่าปั่นข้อเท้าปั่นปลายเท้าต่อไปคือ ลูบเท้าใจก็แตะครีมขึ้นมา
เอาใจ
อันนี้เดี๋ยวต้องตีใหม่ช่วงบ่าย ลักษณะนี้ครีมขึ้นมา เป็นลักษณะการคล้ายๆโอบ นะครับดูลักษณะมือครูอันนี้คือท่าเตียง นะครับมือข้างหนึ่งอยู่ฝ่าเท้ามือข้างหนึ่งจะอยู่ที่
ไม่แค่
อ่าแถวบริเวณใต้หัวเข่าเวลาลูบมาให้เราโยกด้วยนี่
เลยง่ายๆเลย
หนึ่ง ตัวหมอโยกก็สลับพอโยกมาเสร็จปุ๊บแอนบอลก็สลับมือ
สลับข้างสลับมือ
ใช่สอง โยกไปสาม
เห็นแต่ในโทรทัศน์
สี่
ในทีวี
ห้า
เขาบอกอยู่แต่เฮาบ่ได้ใกล้จั่งซี้
หกสลับอย่างนี้
เออ
เจ็ด
อันนี้เขาจับต้องได้นะ เออเฮาจับต้องได้ถ้าในทีวีเฮา
แปด เก้า
จับต้องบ่ได้
สิบนะครับสิบครั้งลักษณะการฝึกนะครับต่อไป
มอง
ตบส้นเท้าแมนบอให้ดูตามคลิปด้วยจะได้เข้าใจอันนี้คือลักษณะการตบส้นเท้าลูบ ช้าๆแล้วก็ปล่อย มือก็จะสนิทกันอ่าลักษณะตัวเรามือเราจะอยู่เนี้ย ส้นมันก็จะตกมาหาอุ้งมือเรา สัมผัสกับเรา
สิบครั้งบอกคะ
สิบครั้งเหมือนกันนะครับต่อไปคือ ถ้าเรารู้สึกว่าครีมมัน คือเหนือแล้วก็แตะครีมมาแล้วก็ลูบเท้าในครั้งสองครั้งได้ในระหว่างการนวด เพราะว่าครีมมันยังไม่เข้ากันเดี๋ยวครูจะให้ รุ่นพี่เราไปตีครีมให้ดู อ่ะต่อไปคือรูดขึ้น คือรูดที่ฝ่าเท้านะครับให้มาดูลักษณะการรูดขึ้นนะครับนิ้วโป้งเราจะรูดแนวนิ้วกลาง แล้วก็แตะขึ้นหนึ่ง ดันเลยตัวเราสอง สามนิ้วโป้งที่ฝ่าเท้านะครับ สี่แนวนิ้วกลางให้มันทั่วห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าสิบครั้งต่อไปคือ คีบสลับนะครับคีบสลับก็ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะฮะอันนี้คือเป็นขั้นตอนเต็มของมันแต่ถ้าเราไปเจอเข้าไปเจอตามหานวดนั่นเขาสิ บ่นวดเต็มเลยสิดอก เขาจะตัดออกแต่ว่าเขาเฮียนไปเขาก็ต้องเต็มเห็นมันเบิดคือดอกว่าเต็มเบิดแล้วแต่เขาสิใส่เวลาไปนวดจริงแล้วแต่ลูกค้านะฮะแต่ถ้านับตามคู่สิบเทื่อมันก็สิตกประมาณชั่วโมงหน่อยๆอ่าถ้าตามหลักคำฝึกใหม่ๆก็นับไปอย่างนี้เผื่อการหลงพอมีทักษะเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราก็ บริหารเวลาได้นะจบขั้นตอนที่หนึ่งเขาจะใช้มือถูกไหม อ่าใช้มืออย่างเดียวเลยแมนบอกคู่ใส่มืออย่างเดียว
อย่างเดียว
อ่าขั้นตอนที่สองนะครับตอนแรกดูไปก่อนนะครับเราจะได้รู้ว่า หนึ่งใช้มือสอง ใช้ไม้ไม้อาจารย์ใหญ่ขั้นตอนที่สามกลับมาใช้มือ ขั้นตอนที่สี่ใช้ไม้ขั้นตอนที่ห้าใช้มือมันสลับกันอย่างนี้ คือดอกบอ อ่าไม้อาจารย์ใหญ่คือเป็นเป็นอย่างเงี้ยนะครับอ่ะนั่งปุ๊บลักษณะอ่ะ
ใช้ด้ามปลาย
ใช่ลักษณะการจับอย่างเงี้ยเรียกว่าจับประชิด
โอ้ยเป็นเราเอาเป็นขัวมาหน่อยเป่า
อืม พอเวลาไปตำมาเนี่ยเนี่ย
พวกเรา พวกแม่จำมาก็จำมา แล้ว
อ่ะนะครับ ต่อไปขั้นตอนที่สองอ่านให้ครูหน่อยครูดสั้นมันบอ
สั้น
ครูดสั้นนะครับความหมายคือครูดสั้นข้างโป้งมันเป็นลักษณะการจับเงี้ย อ่า นิ้วชี้เราก็จะมาสอดเข้ามา ระหว่าง
สอดตรงหน้า
ตัวนี้ช่วยจับ อ่าจับปุ๊บแล้วก็พูดลงให้มันสิบครั้งเป็นการกระตุ้นหรือเป็นปวดหัวเนี่ยพวกนี้เนี่ยถ้าเป็นตรงนี้แข็งๆกดแล้วเจ็บเนี่ยพวกนี้มีปัญหาเกี่ยวกับพวกปวดหัวปวดไมเกรนอย่างเงี้ย อ่าเวลาปวดปุ๊บๆมากกดเจ้าของมันจะรู้สึกโล่งสบาย
เราสามารถทำเองได้บ่คะ
ได้นะครับเจ็บอ่ะนะครับนับสิบครั้งแล้วพูดสั้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบพูดสั้นข้างโค้งต่อไปคือ
ย
ครูดยาวก็ต่อจากนี้แหละ
ยาว
ยาวลงมาถึงส้น เลื่อนมือลงมาจับ แยกออกจากกันตัวนี้ใช้ประคองนิ้วนิ้วชี้นี่บางคนสิขึ้นมาเนี่ย กระโบผิดแต่มันกระโบถ้าจะเห็นมันสวยงามพวกกับเฮ็ดคือคู่บอร์ดเนี่ยมันจะมีน้ำหนักนิ้วโป้งเนี่ยมันจะเป็นตัวบังคับไม้ให้มันลงมา สิบครั้งหนึ่ง สองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบอ่าต่อไปคือฝน ฝนปลายนิ้วลักษณะการฝนก็คืออย่างเงี้ย ขีดขีดไปคือเราฝน อ่าฝนเนาะไปห้ากลับห้าจับไว้เนี่ยออกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกสี่หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้านิ้วก้อยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบกลับมา หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้เรื่องผู้ฝน ต่อไป
ถามนิดนึงค่ะถามนิดนึง
ครับผม
เอ่อตรงที่ว่าคูดนี่เวลาขึ้นลง
พูดไล่ลง
หนักหนักเบาหนักเบาเสมอกัน
น้ำหนักให้มันแล้วแต่ค่อยๆสไลด์ลง
เวลาลงหนักเวลาขึ้นเบาอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่ไม่เกี่ยวก็คือปล่อยสไลด์ลงน้ำหนักให้มันพอดีกัน นะครับมันจะไม่มีจุดไหนหนักมากเจ็บมาก
ขึ้น ขึ้นขึ้นลงขึ้นลงเสมอกัน
คือ ครูจะบอกว่าถ้าตัวไหนที่เป็นกระดูกเนี่ยมันก็ต้องเบาหน่อยคิดออกไหมแข็งๆเนี่ยแต่ถ้าตรงนี้เป็นเนื้อเนื้อเนี่ยเราก็หนักได้เขาไม่เจ็บแต่ถ้าบริเวณอย่างนี้
ขึ้นลงเสมอ หมายถึงว่าขึ้นลงเสมอกัน
คือกูจะไล่ลงอย่างเดียวหนึ่ง สอง
ตรงตรงตรงนิ้วหัวแม่หัวแม่เท้านี่ค่ะ
ใช่
สั้นพูดสั้นใช่ค่ะ
อ๋อตัวนี้ใช่ไหมพูดพูดสั้นก็คือน้ำหนักประมาณหนึ่ง
ใช่น้ำหนัก
หนึ่ง
ขึ้นนี่คือคือขึ้นเบาหรือเปล่าคะ
ขึ้นเบาใช่มันจะน้ำหนักคือมันจะทิศทางลงอ่ะที่แกถามแต่ว่าครูคือบางคนหนึ่งแล้วก็จะอย่างเงี้ยมันจะดูไม่ต่อเนื่อง
ใช่ค่ะ
หนึ่งตอนนี้ก็ปล่อยขึ้นเฉยๆธรรมดาไม่ได้ขึ้นน้ำหนักไม่
ดู ดูขึ้นดูขึ้นจะเบา
คือไม่ได้พูดขึ้นอย่างเงี้ยคิดออกไหม
มันจะเบา
หนึ่งปล่อยขึ้นมา
เพิ่นเอาลงอย่างเดียวเพิ่นไม่ได้เอาขึ้น
สอง สามเอาแต่ลงน้ำหนัก
ลงอย่างเดียว
สี่ ห้าแต่ว่าตรงนี้มันก็คือมันไปตามคีมอยู่แล้วโอเคเนาะ
เข้าใจเข้าใจ
พูดเหมือนกันอย่างเงี้ยหนึ่งอันนี้ครูก็ไม่ได้ใช้น้ำหนักในขาขึ้นก็คือบังคับทิศทางเฉยๆสอง อ่า โอเคผลเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเท้าเนี่ยครูจะบอกตรงไหนที่มันเป็นกระดูกเนี่ยถ้าเราพูดตรงนั้นก็จะเบาหน่อยเพราะว่าถ้าเราไปกดโดนกระดูกเขามันก็เจ็บมากบางคนก็เจ็บก็จะกลัว อ่ะต่อไปคือ ซ้อ อ่าผลแล้วก็ซ้อถูกไหมถ้าจะเป็นซ้อเขาเรียกว่าซ้อซอกนิ้วเนี่ยอันนี้คือซอกนิ้วเนี่ยมันมีอยู่กี่ซอกหนึ่งหนึ่งสองสามสี่สี่ซอกเนาะจะซ้อซอกนิ้วนิ้วชี้ก็มาอยู่ตรงนี้
เลื่อนไปเรื่อย
มัน อ่าวิธีการซ้อหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองมันจะมีสองข้างถูกไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็ มาหมุน อ่าแล้วก็มาข้อต่อไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็หมุน หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็หมุน ไล่มาเหมือนกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็หมุน พอซ้อเสร็จปุ๊บให้มาคูดยาวก่อน เพราะว่าข้างนี้เรากระตุ้นแล้วเนาะก็มาข้างนี้ ที่หมอเก่าได้ได้นี่หมอพื้นบ้านเนี่ย อ่ะก็มาซ้อก็ไปพูดยาวเหมือนกันลักษณะการจับก็แล้วแต่ให้เราถนัด หนึ่ง สอง สามเห็นไหมพอครูมาเจอกระดูกครูก็เบา สี่ ห้า หก เจ็ดแปดเก้าสิบแล้วก็ซ้อกลับหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็หมุนไล่ไปเหมือนกัน สี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าบางคนก็จะเจ็บมากเลย บางคนก็จะหลับหนึ่งสองสามสี่ห้า
หลับ กำลังจะกลนแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้า กูจะบอกว่านวดฝ่าเท้ามันจะง่วงนอนมาก เราจะได้สลับกันเดี๋ยวจะจับคู่ให้แล้วก็สลับกันพอซ้อเสร็จปุ๊บนะครับ อ่า เห็นไหมซ้อแล้วก็มาพูดยาวแมนบอ
แล้วนอนสระ
อ่าต่อไปคือเจาะแมนบอครับทำความเข้าใจด้วยเจาะก็คือเจาะเจาะเรียกว่าคอนิ้วนี่